สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สำหรับชาวราศีเมษจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ มาดูกันนะว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว Milk and Honey นะคะ อุ้ยเปิดมาใบแรกน่ารักมากเลย คือเป็นไพ่ที่บอกเลยนะคะว่าแบบ คุณน่ะกำลังจะมีความสุขนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกให้รู้นะคะว่า เฮ้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะจะได้ลิ้มรสของเนี่ย เขาบอก คือเคย เคยกินนมกับน้ำผึ้งไหมคะ <laughs> สงสัยเหมือนกันนะ เขาบอกว่า Milk and Honey มันเป็นอะไรที่แบบเข้ากันแล้วก็ลง เข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะ เหมือนกับว่าเป็น อ่า แสงสะท้อนนิดนึงนะคะ คือมันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตอะ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่า เฮ้ย เนี่ย มันเกิดจากสิ่งที่เราทำนี่แหละ อ่า มันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณต้องลงมือทำไง อ่า พูดง่ายๆ คือ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ เป็นชาวราศีที่ คุณอยากจะได้อะไร คือคุณต้องทำด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ อ่า มันมีความ มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คือเนื่องจากว่าชาวราศีเมษเองเนี่ย โดยพื้นดวงแล้วคือเป็นคนที่แบบใจร้อนนะคะ และเป็นคนที่แบบ มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่จะ drive ชีวิตของตัวเอง หรือกับแบบ เขาเรียกอะไร มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเองในทำนองนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีเมษเนี่ยก็เลย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย คือคุณรู้แค่ว่าอยากจะได้อะไรอะ อะไรที่มันจะสำเร็จได้อะ คุณต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง เท่านั้น อ่า มันไม่ค่อยได้โชคอะไรสักเท่าไหร่อะนะคะ สำหรับบางท่านนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะไม่มีโชค มันก็ไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่า คือถ้าเราลงมือทำแล้วความสำเร็จมันค่อนข้างจะสูงไง อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเห็นว่าไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับเรื่องของการงานนะ เรื่องของการงานในบางครั้งเนี่ย อ่า ชาวราศีเมษเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ คือคุณอาจจะต้องแบบตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่า เป็นการตัดสินใจที่ เอ่อ คือคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันชัดเจนไง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนี่คือแบบเป็นการบอกให้คนรู้นะคะว่า เฮ้ย ฉันเอาอย่างนี้แหละ ฉันเป็นคน ฉันตวงตวง ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันคิดอย่างนี้ แล้วฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นแนวทางที่ดี อ่า ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือแบบ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่บ่งบอกนะคะว่าชาวราศีเมษเนี่ยคือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่แบบ เอ่อ เป็นคนที่พยายามที่จะแบบ break through อะไรบางอย่าง คือหมายถึงต้องเป็นคนที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องเป็นคนที่แบบบางทีอาจจะต้องคิดนอกกรอบนิดนึงนะคะ คือไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะ นึกออกไหมคะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำงานเนี่ย บางครั้งเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนวิธีการบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง คือลองอะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งมันไม่มีใครการันตีนะว่ามันจะ success หรือไม่ success ไง นึกออกไหมคะ มันอาจจะ fail ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนความคิดนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าเราเองจะมีความเชี่ยวชาญหรือมีความชำนาญเนี่ย แต่ว่า อย่าลืมว่าการที่เราต้องเริ่มต้นใหม่เนี่ย คือหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ชำนาญมาก หรือเราอาจจะไม่ได้รู้ผลลัพธ์มันว่าจะออกมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย เราก็ต้องลองเสี่ยงดูนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนว่าคือจริงๆมันมีไพ่ The Sun เข้ามาด้วยนะ มีไพ่เริ่มต้นแล้ว The Sun เข้ามาโอ้ดีงามมาก นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าการ การที่แบบพยายาม The Tower นี่ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องร้ายเรื่องแย่เรื่องดีไม่ใช่นะคะ เพราะจริงๆแล้วคือในนี้นะมันมันบอกเป็นว่าคือ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยบางครั้งการเปลี่ยนแปลงอะ การเปลี่ยนแปลงของคุณอะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ คือเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นั่นแปลว่าถ้าคุณเริ่มต้นงานเริ่มโปรเจกต์อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จนึกออกไหมคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องแบบไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆไงอ่า คือต้องไม่ได้คิดแบบเดิมๆ วิธีการเดิมนี้ไม่ใช่ คือมันต้องเปลี่ยนแปลง อ่า มันถึงจะสำเร็จ นึกออกไหมคะ ไม่ ไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบเดิมๆนะ คือสมมติว่าถ้าเคยทำแบบนี้แล้วสำเร็จ คราวต่อไปนี่คือแบบคุณต้องเปลี่ยนวิธีนะ คุณถึงจะสำเร็จ นึกออกไหมคะ อ่า มันจะเป็นอะไรในลักษณะนั้น ในขณะเดียวกันมันมีไพ่ The Justice เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา หรือเกี่ยวข้องกับ อ่าทางด้านกฎหมาย คือจริงๆอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายมันเป็นไปได้หมดนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงอย่างที่บอกค่ะว่าเนื่องจากมันมีไพ่เอสขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่คุณอาจจะ ได้เซ็นสัญญา ทำอะไรบางอย่าง นึกออกไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการเซ็นสัญญาว่าจ้างกันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำข้อตกลงนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วมันเป็นไป คือจริงๆก็คือ คือไพ่ที่ตามมามันก็ดีไง เพราะฉะนั้นคือแปลว่าข้อตกลงนี้ก็เป็นข้อตกลงที่คุณแฮปปี้อ่ะ มันเป็นไปในทิศทางที่คุณอยากจะได้นะคะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรเสี่ยงหรืออะไรสักเท่าไหร่นะคะ และแน่นอนว่ามันคุณก็สามารถคาดหวังได้เลยว่ามันจะประสบความสำเร็จไง เพียงแต่ว่าบางเรื่องนะคะ สำหรับบางเรื่องนะ ขอย้ำนะ บางเรื่องเนี่ย กว่าที่เราจะทำให้มันสำเร็จได้ มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ อืม แล้วก็บางทีเนี่ย มันอาจจะ มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาที่เราอาจจะต้องแบบตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสรุปรวมๆก็คือเรื่องของการเงินเนี่ย การงานเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ คือคุณมีโอกาสที่จะได้แบบ ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้อะอ่าในขณะเดียวกันคุณเองก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของวิธีการนิดนึงนะคะอ่า process การดำเนินงานบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราแบบคุ้นเคยคุ้นชินไงอ่ามันอาจจะแบบอยู่ๆก็เข้ามาโดยที่แบบ เราไม่รู้อะไรเงี้ยบึกหรืออาจจะหมายถึงว่าสัญญาที่เข้ามามันอาจจะเป็นสัญญาที่ดีก็จริงนะแต่ว่า เขาอาจจะมีข้อกำหนดหรือ fix อะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบ เออเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเขาจะ fix เรื่องแบบนั้นขึ้นมาหรือว่า อ่า specific อะไรบางอย่างขึ้นมานะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อย่างที่บอกค่ะว่าเราอาจจะไม่ได้คาดการณ์มาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถของคุณนะอ่าเพราะฉะนั้นคือก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องการงานนะคะชาวราศีเมษนะคะก็สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะในช่วงนี้เนี่ยคือก็ อย่างที่บอกค่ะว่า คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยเรื่องของ business เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะคือ มีการเงินที่ดีอ่าเอาได้ก่อนนะคือมีความมั่นคงทางด้านการเงินพอสมควรเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรแบบเขาเรียกอะไรอาจจะมีเซอร์ไพรส์จริงๆนะถึง Tower มันอาจจะหมายถึง surprising ได้ด้วยนะคะมีมีเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วคุณอาจจะได้งานหรือที่มันแบบได้เงินก้อนโตด้วยเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงอ่าคือคุณอาจจะต้องรอนิดนึงนะคืองานอ่ะมันมีรอเข้ามาแหละแต่ว่ายังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่าเราจะได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เตรียมตัวไว้นะคะคือเราอาจจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็ในเรื่องของ อ่าสำหรับใครบางคนนะที่ คือ เนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะคะมันมีในเคสที่ ถูกเลิกจ้างอ่าทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีนะคะสำหรับชาวราศีเมษบางคนที่ อาจจะเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอในเรื่องของการพินิจพิจารณานะคะการตัดสินอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอไปนิดนึงนะคะ อ่าก็มีโอกาสนะคือมันก็มีโอกาสแหละแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าก็จะต้องเป็นทุกท่านนะคะเพียงแต่ว่าถ้าใครที่ประสบปัญหาในเรื่องนี้นะคะที่มีการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมคุณก็อาจจะต้องรอการตัดสิน การตัดสินคดีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะคืออาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วทันใจเราอาจจะไม่ใช่นะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอใหม่ๆด้วยนะอืมก็ คืออาจจะเป็นข้อเสนอที่เป็นไปในทิศทางที่เราแฮปปี้อ่ะเพียงแต่ว่าเขาเรียกอะไร เวลาที่มีข้อพินิจพิจารณากันในเรื่องของศาลในเรื่องของเอ่อ เงินชดเชยหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ เขาอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้เราเลือกอ่ะอืมคือจะจบกันด้วยตัวเงินที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> คือก็มีความเป็นไปได้แล้วกันนะคะสำหรับบางท่านเนาะ ก็ อ่ะก็ถือว่าดีอ่ะเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะมี จะมีเคสอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะก็ยังจบลงด้วยดีคือจบสวยแล้วกันนะคะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ เราได้เปรียบอ่าพูดง่ายๆนะคะคือ ฝั่งเราจะได้ประโยชน์นะคะก็ไม่มันก็คืออย่างที่บอกค่ะไพ่มันก็บอกแล้วว่าเรามีความสุขอะเรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ เอ่อจะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนหน้าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ อืม สำหรับเรื่องความรักนะเราจะมีเพิ่มนะคะมีคลิปเพิ่มในทุกวันที่สิบห้านะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักนะคะ อ่ะ ช่วงนี้ละกันนะคะถือว่า ก็ดีนะอืมก็ไม่ดีแล้วก็ไม่เขาไม่ใช่ ก็ดีนะคะไม่ถึงกับแย่นะคะเพียงแต่ว่าอ่าบางครั้งเนี่ยอืมอย่างที่บอกค่ะว่าคือคุณมีไพ่ที่ดีค่อนข้างเยอะนะอาจจะมีแค่ dry desert อ่ะอืม dry desert คือนั่นแปลว่าอะไรคือ ความสุข ความสมหวังหรือสิ่งที่เรา รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราคู่ควรที่เราควรจะได้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะต้อง take time นิดนึงนะคะมันมีไพ่ช้าๆเข้ามาเนี่ยสองใบนะคือมันหมายความว่ายังไงหมายความว่า คือ overall แล้วเนี่ยคือชีวิตของเราเนี่ยหรือความรักของเราเนี่ยบางครั้งมัน อาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะคะในขณะเดียวกันคือการที่เราการที่ไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้คือมันให้ความรู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะรู้สึก รู้สึกเหมือน ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอ่ะทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทำไมนู่นทำไมนี่ทำไมนั่นสรุปคือเราไม่มีความสุขง่ายๆนะคะคือเราไม่มีความสุขในเรื่องของความรักเลยนะคะเราก็จะเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกับชีวิตของเรานะคะมันก็จริงๆแล้วเนี่ยไพ่เนี่ยจะบอกให้ว่าคุณมีทางเลือกนะเนี่ยคุณมีไพ่เลือกเยอะมากเลยนะคะไพ่นี้ก็เหมือนกันนะ Wishing Well ก็เป็นไพ่ที่บอกเหมือนกันว่าคือจริงๆคุณมีโอกาสนะคุณเป็นคนที่มีโอกาสแล้วก็มีความรักเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะเลยนะจริงๆแล้วอะเพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้มองไงด้วยความที่ว่าคุณอาจจะไปโฟกัสใครบางคนมากเกินไปแล้วก็แบบรู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับคนคนนั้นซะจนแบบเฮ้ยคุณมองข้ามคนที่แบบคนที่ดีๆอะที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะจริงๆเพราะฉะนั้นมันถึงมีไพ่ไงว่ามันมันมีไพ่นี้เข้ามาคือจริงๆแล้วคุณน่ะมีคนที่เขารักคุณอยู่นะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ คุณเองก็รู้อะอืมมันมันอาจจะเป็นเซนส์นะเวลาที่เออเรารู้ว่าใครชอบเราหรือไม่ชอบเราเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังยังมีใจให้อีกคนนึงซึ่งมันทำให้เราเสียใจไงอ่าซึ่งมันทำให้เราหมดอาลัยตายอยากอยู่เราก็เลยมองข้ามคนคนนี้ไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็รู้นะว่ามีคนที่แอบชอบเราอยู่เอ้ยตอนนี้ท่าทางเขาแบบเขายังไงยังไงกับเราอยู่นะอะไรเงี้ยซึ่งจริงไพ่มันขึ้นมาแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่มันขึ้นมาหลายใบที่บอกเลยนะว่าจริงๆแล้วคุณมีความรักคนที่ใช่อ่ะรอคุณอยู่นะแล้วคนคนนี้แหละเป็นคนที่จะทำให้คุณมีความสุขจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ความสุขในชีวิตมันเป็นอย่างนี้เองเออครอบครัวมันเป็นอย่างนี้เองแบบเขาจะทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะอ่าเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษคะในเชิงเดือนเดือนเดือนพฤศจิกายนนี้นะเป็นเดือนที่ถือว่าดีอะสำหรับชาวราศีเมษเลยทีเดียวหลังจากที่คุณต้องแบบ ทนทุกข์ทรมานอะไรกันมาเยอะแยะมากมายนะสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านนี่คือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือเรื่องความรักเนี่ยถือว่าดีเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบนิดนึงอ่ารอนิดนึงมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะปะเหมาะอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเป็นไพ่ไพ่เขาบอกมาแล้วไงว่าความสุขความสำเร็จมันกำลังรอคุณอยู่นี่แหละอีกไม่นานอ่ะอีกไม่นานอ่ะอีกไม่นานอ่ะแค่นั้นอ่ะรอได้ไหมล่ะอ่าก็ต้องรอนะ <laughs> เราทำอะไรไม่ได้นะเพราะเรื่องบางเรื่องเราอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากให้คนอื่นเขา take action มากกว่าไงเออดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาชอบเราอ่ะเฮ้ยถ้าคนนั้นเขาชอบเราจริงแล้วแบบเออเรา อาจจะรอเออเดี๋ยวเขาเมื่อถึงเวลาเขาก็คงกล้าพอที่จะเข้ามาคุยกับเราอะไรทำนองนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากให้ชาวราศีเมษ ตั้งตารอเลยนะคะว่า <laughs> มีโอกาสสูงมากนะจะได้เจอคนใหม่เนาะแล้วก็คนนี้เนี่ยเขาจะทำให้คุณให้ชีวิตคุณมีความสุขสักทีนะคะนะก็หวังว่าชาวราศีเมษนะคะจะมีความสุขมากๆในเดือนพฤศจิกายนนะคะอะไรที่มันแบบแย่ๆก็ให้มันผ่านไปนะคะแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณคุณกำลังจะได้ลิ้มรสความสุขของชีวิตนะความสุขความสมหวังของชีวิตคุณนะคะก็ขอให้ชาวราศีเมษ โชคดีในทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ